และหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ละครเรื่องลูกผู้ชายเลือดเดือดทางช่อง ยี่สิบแปด ของเรานี้แหละค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าชิงรางวัลถึง หก ประเภทนะคะ จาก สิบ รางวัลค่ะ โดยเป็นผลงานการเป็นผู้จัดละครครั้งแรกของป้าแจ๋วยุทธนา แล้วก็เป็นละครใหม่เรื่องแรกที่ออกอากาศทางช่อง ยี่สิบแปด ด้วยนะคะ สาขาที่เข้าชิงค่ะ ก็คือละครดีเด่น ผู้กำกับดีเด่น บทละครโทรทัศน์ดีเด่น ละครสร้างสรรค์สังคมดีเด่น องค์ประกอบศิลป์ดีเด่น เพลงประกอบละครดีเด่น ก็คือเพลงลมหายใจของฉันนะคะ เลยได้ถามป้าแจ๋วค่ะถึงความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
ป้าแจ๋วก็บอกว่ารู้สึกเขินค่ะ ที่ผลงานการเป็นผู้จัดครั้งแรกได้รับการเสนอชื่อมากถึงขนาดนี้
ค่ะ
แต่ก็ดีใจที่มีคนเห็นคุณค่าของละครเรื่องนี้ เพราะว่าตั้งใจค่ะทำเต็มที่เพื่อที่จะสื่อถึงมวยไทย แล้วก็เป็นละครที่ออกอากาศทางช่อง ยี่สิบแปด ซึ่งก็เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ตอนที่ออกอากาศไปก็ดีใจค่ะที่มีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่คาดคิดนะคะว่าละครจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล แล้วก็ถามป้าแจ๋วด้วยค่ะว่า
ค่ะ
คาดคิดไหมว่าจะได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งจาก หก รางวัล
ป้าแจ๋วว่าไงคะ?
ป้าแจ๋วพูดแบบถ่อมตัวค่ะ บอกว่าไม่คาดหวังเพราะว่ามีละครอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ที่ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่ถ่อมตัวนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ติดตามกันค่ะ พิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ห้า ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ